ครับ เดี๋ยวตอนนี้จะทำเป็นรองทรงสูง ไล่เฟดเบอร์1ครับ ตรงนี้เบอร์2แล้วไล่เฟดเบอร์1แต่ว่าไม่ใช่baldfade นะครับ เป็น fade เงาธรรมดา ถ้า baldfade นี่มันจะต้องไถเกลียน <coughs> ใช้ wall detailer ตัวเล็กแต่นี้ไม่ถึงกับเกลียนครับ เราเอาไว้ที่เบอร์1คอยดูครับเพราะว่า รูปศีรษะหน้าตาของนายแบบแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ออกมาหล่อต่างกันครับ เริ่มเบอร์1เบอร์2เราจะใช้โปรแกรมตัดต่อ นะครับเบอร์2ขึ้นประมาณนี้ หรือจะใช้เบอร์1ก็ได้ก็ไล่ขึ้นไปเป็นเบอร์2มีหลากหลายให้ปฏิบัติ นะครับขึ้นมาแล้ว เบอร์2ด้านหลังเราจะขึ้นประมาณ ครึ่งใบหูครับเอาดูไว้ นะครับวัดระดับ ประมาณครึ่ง หรือเกินครึ่งอีกสักนิดนึงก็ได้ เสียงกระทบ ของสาย ข้างหน้าออกจากกันนะ ข้างบนซอยอีกนิด คนที่ดูแบบอยู่ก็ ดูไปคิดล่วงหน้าไปด้วยครับเพราะว่าการออกแบบแต่ละครั้งเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน บางครั้ง เบอร์สลับกันหมายความว่า ไล่เฟดจากบนลงล่าง บางครั้งจากล่างขึ้นบน มีหลายแบบครับ แต่ถ้าดูวิดีโอ ทั้งหมดมี 500-600 ตอนตอนนี้ก็ คงจะเห็น หลากหลาย ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่ง number one เราจะ ใช้เงาแค่เบอร์หนึ่งดู ก็โอเคครับบางประมาณนี้ ถ้าต้องการบางกว่านี้ก็ 0.5 ได้อยู่ ถ้า 0.5 ยัง ดำอยู่ก็ baldfade เลยครับ โอ้ย เบอร์หนึ่งครับ เอาหวี เล็กเอาไว้เป็น control ก็ได้หรือไม่ต้องก็ได้ อาจจะใช้แปรงคอยปัด นี่ครับเบอร์หนึ่ง ไถขึ้นไป สายกระแทกครับดัง เวลาเราไถก็ นึกถึงเครื่องบิน take off ขึ้นนะเพราะว่า มันจะได้ไปชนกับเงาข้างบนมันนะ ตอนนี้ตั้งกล้องถ่ายคอยเล็งอยู่ มันอาจจะช้าไปนิดนึงนะ จากคำนี้ ตัด ท้ายทอยนี่ เราต้องให้ลูกค้าก้มไว้นิดนึงเพราะว่า ช่วงเงาที่มัน blending กันนะมันกลมกลืนมันก็ จะได้เป็นเงา เชื่อมต่อกันสวยงามครับไม่ใช่ว่า เป็นขั้นบันไดนะมันก็สำคัญที่ ต้อง เชิดหัวปัตเตอร์เลียนขึ้นแล้วก็ การก้มได้มุมเหมาะ ก็จะทำให้ ง่ายยิ่งขึ้น ไปดู แต่ตรงนี้ถ้าเกิดไม่ใช่หวีรองก็ปรับฟันไอ้ห่างออกนิดนึงก็ได้ครับมันก็ เชื่อมต่อทีเดียวเลย นี่ครับ เชื่อมต่อถ้าไม่ใช้ ก็เอาหวี คอนโซลตรงนี้ ก็ได้ ครับ เดี๋ยวเราก็จะกันตรงเนี้ย ก็จะได้เงา แบบ กันขอบเรียกกันขอบ10 นาที คนที่ดูวิดีโอฝรั่งบางครั้งก็ตัดต่อไว แต่ของช่องเศรษฐีพันล้านนี่ จะเน้นไปในทาง ดูรายละเอียดมากกว่าครับได้ดูอุปสรรค ตรงส่วนที่ ผ่านไปแต่ละจุดนะ ของฝรั่งก็บางที ตัดต่อเฉพาะสิ่งที่สวยงาม ให้คุณดูคุณจะไม่เห็น ขั้นตอนยาก บางขั้นตอน อันนี้เป็นการถ่ายทอดอย่างช้าๆ เมื่อกี้แสงมันไม่พอครับก็ ต้องเปิดไฟ <coughs> อีกดวงหนึ่งเมื่อกี้ จะได้เห็นเงาชัดๆเวลาถ่ายทำบางครั้งเสียงจะไม่ดังมากเพราะว่าบางทีตะโกนไปลูกค้านั่งหลับบางทีตกใจขึ้นมานะ บางครั้งก็ ต้องใช้แรงส่วนหนึ่งไปบังคับ ปัตเตอร์เลียน จะแบ่งกันเป็นส่วนออกไป ทีนี้เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งไทยเบอร์หนึ่ง สำหรับคนที่มาศึกษาอยู่ที่นี่นะครับก็ ขอบคุณนายแบบ ด้วยเพราะว่าบางครั้ง เป็นแบบให้เราได้ดูได้ศึกษา บางคนเขาไม่ยอมนะ บางคนขี้อาย สังคมแบ่งปันดีครับจะได้ มี ความรู้ เผยแพร่กันไป ฟรีๆฮะ เพราะว่า บางคนไม่มีเงินไปเรียนอันนี้เหมือนกับว่าคุณเรียนอยู่ที่โรงเรียนนะเนี่ยแบบสอนอยู่ ที่วิธีการเดินเรื่องเดิน แต่ละอย่างเนาะ เมื่อกี้เราใช้เบอร์2 2ข้างบนอีกนิดนึงเราก็ใช้เบอร์2แต่ว่า เราเปิดหน้าปัตเตอร์เลียนให้ฟันห่างออกมาอีกครึ่งหนึ่งอะ เพื่อจะไปเชื่อมต่อข้างบนให้มี ขอบที่ไม่ชันเกินไป มันจะได้ เป็นเงาที่ สวยงามเห็นไหมถ้าเกิดว่าเงามันชันไปมันจะดูย่นๆไป ตรงนั้น นิดนึง หนึ่งครั้ง หรือจะใช้กรรไกรซอยก็ได้นะ แต่ตรงนี้เป็นจุดที่ เอาซะก่อนสักนิดนึงเพราะว่า เวลาซอยมันจะได้ ง่ายขึ้น เนี่ยก็จะได้เห็นว่าเงาเริ่มจะสวยขึ้นมาแล้ว ยัง ถ้าเกิดยังมีดำๆอยู่ก็ ซ้ำอีกทีก็ได้ครับเบอร์หนึ่งซ้ำเข้าไป จนกว่าเราจะ พอใจกับเงา นี่ อันนี้ไม่ได้ตัดต่อก็ต่อไปเลยก็ฉีดน้ำ ข้างบน มีกติกา ข้างบนไม่เอาสั้นมาก ก็แต่งให้มันกลมกลืนน้ำอย่าไปฉีดเยอะเพราะว่า บางครั้งผมหยักโศก เส้นเล็กมันจะแฟบไป การซอยก็ อันนี้ผมจะไม่แบ่งผมนะครับแต่จะเริ่มจากจุดนี้ก่อนการซอย ซอยให้กลมกลืนไม่แบ่งเพราะ แบ่งด้วยสายตา ความรู้สึก ความรู้สึก สำคัญก็ต้องซอย ใช่ไหมดูเงาให้ดี กรรไกรกับฟันก็เรียกว่าอะไร scissor over comb มันจะต้องอยู่เหนือตลอดแล้วก็ มันจะไปด้วยกันไหมครับ มันจะไป Scissor over comb เป้าหมายเรามีอยู่แล้วว่าจะ เอาแค่ไหนไหม ประมาณนี้ ดู หลายมุม ก็ซอยให้ครบ guideline มาจากไหนก็คือ guideline ตั้งแต่ด้านล่างขึ้นไป ประมาณนี้ครับตรงจุดนี้ แล้วก็เรากะความทุยของศีรษะ ของ เนี่ยก็ เป็นส่วนรอยเชื่อมต่อตรงนี้ก็ จะซอยให้มันกลมกลืนไปเลยครับ ได้ยิน วันนี้คงจะเสียงดังนะเพราะว่าผมจะจ่ออยู่ใกล้ๆกล้องเลย วันนี้ จ่ออยู่ทุกทีจะห่าง อันนี้เป็นการตั้งกล้องซอยให้ดูอย่างละเอียดครับ เป็นวิดีโอเพื่อการศึกษา ไม่ใช่วิดีโอโชว์ความเร็ว ในการตัดผมครับ ดังนั้นใครจะต้องการดูไวๆก็ ผิดหวังหน่อยครับ เป็นวิดีโอ เพื่อการศึกษา อย่างละเอียดครับไม่ใช่อะไร ข้างบนเราก็ซอยขึ้นไปอีกนิดนึงตรงนี้ นะครับความโค้งขึ้นไปนะ เนี่ยทำขึ้นไปนิดประมาณนี้ อันนี้กฎเกณฑ์ข้างบนอยู่ที่ลูกค้าครับ ว่าเขาต้องการ นิดหน่อยไม่สั้นมาก ก็ซอยนิดเดียวโดยการไล่ขึ้นไป นี่ซอยขึ้นไป โดยที่ว่าหวี บังคับอยู่ อันนี้ผมอยากสอก ที่คุณเห็นใน จอตอนนี้ ที่ว่าเป็นลอนอย่างนี้ก็คือความ หยิกของผม และ กระทบกับแสง มันจะเป็นลอนสูงต่ำ กระทบ เงาแสง ตอนนี้ก็ซอยข้างบนก็ อีกนิดเดียวครับ อาจจะช้านิดเพราะว่ามัวแต่เล็ง หน้ากล้องอยู่ บางทีถ้าไม่เล็งซอยมั่วไปก็หลุดออกจากหน้าจอก็ เสียเวลาเปล่าในการถ่ายทำแล้วมันก็ไม่สำเร็จ 100% เพราะฉะนั้นก็ต้องดู ให้ละเอียด ส่วนข้างบนนี่ เราซอย นิดเดียว เพราะบางครั้งผมก็ไม่เยอะมาก เอาแค่ปลายๆก็พอ ถ้าคนที่ผมหนา ก็ต้องซอยเยอะเพื่อให้มันเข้ารูป เอาแค่ปลาย อันนี้ข้างบนเราไม่ต้องใช้กรรไกรฟัน เพราะอะไร เพราะว่า ผม พอดีแล้ว เราจะไล่เฉพาะข้างๆกรรไกรฟัน แต่ข้างหน้าก็จะกันอย่างเดียวครับ อันนี้กรรไกรฟันเป็นแบบนี้ครับ วางตรงนี้แล้วก็ เดี๋ยวผมจะตัดวิดีโอออก นะครับเพราะว่า ความยาว20 กว่านาทีแล้วเดี๋ยว ไปดูตอนจบอีกทีหนึ่งตอนนี้ครับ เดี๋ยวดูการไกรฟันให้จบก่อน นี่เฉพาะด้านข้างด้านหลัง ข้างบนผมพอดีแล้วก็ไม่ต้องกรรไกรฟัน ซอยไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวจะกันขอบด้วยนะ ให้มันจบไปในวิดีโอเดียว เดี๋ยวให้ดูตอนกันอีกที นี่ มันก็จะมีรอยอยู่นิดๆกรรไกรฟันก็ ช่วยได้ นี่นะครับ บางครั้งผมหยักศอกนี่จะตัดยากกว่า ผมตรงเพราะว่าไอ้ เงา ของรากผมมันจะไม่ อันนี้จะหยิก ยัน นี่นะ อันนี้ก็ เพิ่มนิดนึง ครับ นะครับเป็นรอนตรงนี้แล้วก็เชิดหัวปัตเตอร์เลียนขึ้นมา เพื่อที่จะ blending ให้มันกลมกลืน blending ลาย เหมือนกับเฟดนั่นแหละลาย นะครับก็ดีขึ้น ปรับฟันให้ห่างออกอีกนิดครับ ถ้ายิ่งเงาดำก็ต้อง นะ แล้วคันขอบนะเพราะว่า แผ่นแบบต้องการเป็นเงา ปรับฟันให้ชิดเลย ครับ น้ำก็ไถไปนิดนึง พยายามปรับฟันให้ ออกมานิดนึง จากเบอร์ 0นะก็ห่างออกมานิดนึงตรงนี้นะ เพื่อเราจะ ให้จอนมันเป็น เฟด ตอนนี้ก็ปรับชิดเพื่อที่จะเลาะโอ้โหตรงนี้ ก็ต้อง เน้นขอบเราต้อง โกนอีก เดี๋ยวเรามาโกนด้วยมีดโกนอีกรอบนะตรงนี้